สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง สิบเอ็ด ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และกองทุนบ้านเด็กดี ภูมิใจเสนอ
เด็กดี เด็กไทย รักความเป็นไทย รักความเป็นไทย ขยันหมั่นเพียร เด็กดี เด็กไทย รักพ่อรักแม่รักใครฟังคิดอ่านเขียนรู้รักสามัคคี เมืองไทยก้าวไกลเพราะมีเด็กดีเช่นฉันและเธอ
บ้านเด็กดีเปิดแล้วจ้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและเด็กๆทางบ้านทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านเด็กดีนะคะ แล้ววันนี้กระรอกน้อยใช่ไหม รอต้อนรับเพื่อนๆอยู่ น่ารักจังเลย วันนี้นะคะกระรอกก็จะเป็นตัวเอกในนิทานที่ครูกำลังจะเล่าให้เด็กๆฟัง เด็กๆหลายคนคิดว่าโตขึ้นอยากจะสูงเท่าคุณพ่อ อยากจะโตเท่าคุณแม่ จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีที่น่ารักนะคะ วันนี้มาฟังนิทานสนุกๆเกี่ยวกับกระรอกค่ะ
บ้านนิทาน
นิทานเรื่องกระรอกน้อยโตเป็นพ่อกระรอกแล้ว แม่กระรอกให้กำเนิดลูกกระรอกเล็กๆที่น่ารักสามตัว วันนี้เป็นวันแรกที่ลูกกระรอกทั้งสามลืมตาดูโลก พ่อกระรอกมองดูลูกน้อยทั้งสามอย่างภาคภูมิใจ ต่อมาไม่นานกระรอกน้อยก็สามารถวิ่งเล่นออกมาจากโพรงต้นไม้ได้แล้ว แล้วกระรอกน้อยตัวหนึ่งก็มองไปรอบๆตัวเอง โอ้โห โลกภายนอกนี้กว้างใหญ่จริงๆเลยนะ กระรอกน้อยได้พบกับครอบครัวหนูภูเขา เขาทักทายครอบครัวหนูอย่างสุภาพว่า สวัสดีครับ กระรอกน้อยกระโดดจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่งแล้วก็ตกลงไปบนกิ่งไม้กิ่งหนึ่งนี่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 เจ้ากระรอกจอมซนไม่เห็นเหรอว่าฉันกำลังกกไข่อยู่แม่นกกังเขน ตะโกนเสียงดุเลยแล้วกระรอกน้อยก็กระโดดข้ามต้นไม้ไปโอ้โห ดูสิลูกสนลูกใหญ่มากต้องเก็บเอาไว้กินช่วงฤดูหนาวแล้วล่ะ กระรอกน้อยดีใจมากรีบวิ่งเข้าไปแทะลูกสนเพื่อจะต้องชิมซะหน่อยอืมอร่อยจริงๆกระต่ายเดินผ่านมาเห็นกระรอกแทะลูกสนอย่างอร็ดอร่อยกระรอกน้อยใจดีชวนเพื่อนกระต่ายให้มาชิมลูกสนด้วย กระรอกน้อยเกาะต้นไม้อย่างระมัดระวังเพราะกิ่งไม้แถวนี้ไม่แข็งแรงอาจจะหักแล้วทำให้พลัดตกลงไปได้รับอันตรายเพราะเขาได้เห็นพังพรตัวหนึ่งนะตกลงจากกิ่งไม้สงสัยว่าพังพรไม่ได้ระวังตัวเด็กๆรู้ไหมคะว่าตัวพังพรเนี่ยกับตัวกระรอกเนี่ยนะคะไม่ค่อยจะถูกกันนักหรอกแล้วคราวหนึ่งตัวพังพรเนี่ยได้ไล่กัดกระรอกด้วย ฤดูร้อนมาถึงแล้วกระรอกน้อยปีนขึ้นไปบนต้นไม้ต้นหนึ่งที่อยู่ใกล้กับปศุสัตว์เขามองลงไปเห็นผู้คนเยอะแยะเลยกำลังยุ่งกันอยู่เพราะนี่เป็นฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตกระรอกน้อยเห็นเด็กผู้หญิงสองคนกำลังเล่นทอยฝาเบียร์อยู่หน้าบ้านส่วนแม่ของเธอก็กำลังให้อาหารไก่กุ๊ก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 มากินเร็ว ลูกเบอร์รี่สีแดงกำลังสุกน่ากินกระรอกน้อยยื่นมือหวังจะเก็บลูกเบอร์รี่มากินทันใดนั้นเขาเหลือบไปเห็นหมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่งกำลังจ้องมองมาที่เขาด้วยสายตาอันดุร้ายกระรอกน้อยไม่กล้าขยับเขยื้อนไปไหนหมาป่าเดินตรงเข้ามาน่ากลัวจริงๆฉฉันต้องรีบวิ่งหนีแล้วล่ะไว้วันหลังค่อยมาเก็บลูกเบอร์รี่กินดีกว่านะกระรอกน้อยคิดแล้วเขาก็กระโดดลงไปในน้ำว่ายน้ำหนีหมาป่าเจ้าเล่ห์หมาป่าไม่กล้ากระโดดน้ำลงไปเพราะเขารู้ว่ากระรอกน้อยเนี่ยว่ายน้ำเก่งที่สุดเลย ใบไม้บนต้นพากันร่วงหล่นลงมาแสดงว่าหน้าหนาวกำลังจะมาถึงแล้วกระรอกน้อยเก็บอาหารเอาไว้เพื่อสะสมไปกินตอนหน้าหนาวเขาได้เก็บลูกเก้าลัดลูกวอลนัทจำนวนหนึ่งเก็บไว้ในโพรงใต้ดิน ฤดูหนาวมาถึงแล้ว หิมะตกปกคลุมต้นไม้จนขาวโพลนไปทั่ว กระรอกน้อยลืมไปว่าอาหารที่เขาเก็บไว้อยู่ที่ไหนนะ เด็กๆช่วยกันหาหน่อยสิคะ แต่โชคดีเมื่อเขาขุดลงไปใต้หิมะ เขาก็พบที่เก็บอาหารพอดีเลย ฤดูใบไม้ผลิกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แสงแดดทำให้รู้สึกอบอุ่นขึ้น ต้นไม้ต่างๆที่เคยถูกหิมะปกคลุม ก็กลับมาเป็นสีเขียวอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้กระรอกน้อยมีแฟนสาวแล้วล่ะ เขาได้ช่วยหาอาหาร แล้วก็เก็บลูกเบอร์รี่สีแดงน่ากินให้กับแฟนสาวของเขา ตอนนี้กระรอกน้อยได้กลายเป็นพ่อกระรอกแล้ว ลูกกระรอกทั้งสี่ตัว นอนหลับคุดคู้อยู่ในอ้อมกอดของแม่กระรอก ดูมีความสุขมาก และอีกไม่นาน ลูกกระรอกเหล่านี้ก็จะกระโดดโลดเต้นอยู่บนต้นไม้ และนี่นะคะก็คือวงจรชีวิตของกระรอก โอ้โห สนุกจังเลยนะคะ เราได้เห็นชีวิตของกระรอกตลอดชีวิตของเขาเลย ตั้งแต่เกิดมาโตขึ้นโตขึ้นนะคะ มีการต่อสู้แล้วก็ตอนนี้ก็โตไปเป็นพ่อมีลูกเล็กๆ เขาตั้งใจที่จะเป็นพ่อกระรอกที่ดี จะคอยเลี้ยงดูให้ลูกทุกตัวอบอุ่น และเติบโตอย่างแข็งแรงค่ะ
ของเล่นเด็กดีค่ะ
เมื่อทุกคนดีใจนะคะ ก็ต้องมาฉลองกันหน่อย วันนี้จะมาฉลองนะคะ ด้วยไอศครีมโคนค่ะ เด็กๆเตรียมกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมาหนึ่งแผ่น สีสวยๆ เดี๋ยวไอศครีมของเราจะน่าทานมากนะคะ หนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็เริ่มพับเลยค่ะ เริ่มจากกากบาท ครูต้องการเส้นกากบาทให้อยู่ด้านในนะคะ แล้วคลี่ออกมาได้หนึ่งเส้นแล้วค่ะเส้นที่สองเก่งจังเลย ทำตามกันได้นะคะ เส้นที่สองเรียบร้อยแล้ว คลี่ออก เราจะเห็นมีเส้นนะคะ กากบาท เอาละค่ะ สองมุมข้างในที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ จะพับเข้าไปที่จุดศูนย์กลาง ตามเส้นที่เราได้แบ่งเอาไว้แล้วนะคะ หนึ่งข้างละอีกด้านหนึ่งนะคะ อีกมุมหนึ่ง ทำได้หรือเปล่า ค่ะ เสร็จตรงนี้ครูจะยกให้เด็กๆดูแล้วค่ะ ได้อีกมุมหนึ่งละ ตอนนี้ทุกคนจะต้องได้แบบนี้นะคะ ไอศครีมโคนของเราได้ครึ่งแท่งแล้วค่ะ ได้แล้วนะ สามเหลี่ยมด้านล่างนะคะ ด้านบนเป็นสีขาว ตอนนี้กลับหลังหันคือคว่ำลงเลย แล้วครูจะพับข้างบนลงมาค่ะ มาตรงเส้นตรงกลางนะคะ กรีดค่ะ ด้านนี้เป็นแบบนี้นะคะ เอาล่ะ กลับหลังหันอีกทีค่ะ กลับอีกด้านหนึ่ง กลับอีกทีวางไว้ ตอนนี้ครูจะพับด้านข้างเข้าไปเส้นตรงกลางทั้งสองด้าน เอาทีละข้างนะคะ ข้างที่หนึ่ง อ้าว เด็กๆพับตามค่ะ อุ๊ย แข่งกันเด็กๆแซงหน้าครูแล้ว ครูต้องขอกลับ กลับแล้วก็มา พับลงเลย อ้าว ยกขึ้นค่ะ ใครเสร็จแล้วยกขึ้น ได้แบบนี้แล้วนะคะ อีกนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวครูจะพับมุมสีขาวเข้ามาสองข้าง ลงมือทำค่ะ พับมุมเข้ามาตรงๆ ใช่ค่ะ ตรงๆ กรีดให้เรียบ อีกข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่งด้วย สีขาวบนนี้ล่ะค่ะ คือตัวไอศครีมละ พักข้างบนไว้แบบนี้นะคะ ตอนนี้กลับมาตรงสีข้างล่าง เดี๋ยวครูจะพับตรงโคนที่ถือให้แหลมๆ เด็กๆจะเห็นมุมนี้ กับมุมนี้นะคะ ครูจะพับ แหลมๆออกไป กรีดให้เรียบค่ะ กรีดให้เรียบ มองถนัดไหมคะ จะเป็นแบบนี้ นะคะ แบบนี้ เอาเลย อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันเลยค่ะ ให้แหลมๆแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวทุกคนจะต้องร้อง โอ้โห ไอศครีมเหรอเนี่ย พับอีกข้างหนึ่ง ตอนนี้เราดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังของครูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอานะคะ กลับหลังหัน นี่แหละค่ะ ไอศครีมของเรา แต่งหน้าเลยค่ะ เอาช็อกโกแลต สีช็อกโกแลตนะคะ เอาแบบไหนดีล่ะคะ อยากได้กลมๆเหรอคะ เอาละ แต้มเลย แต้มเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังโรยหน้าไอศครีมของเรา เอาสีอะไรอีก สีแดง นะคะ สีแดง เอาเป็นเส้นๆ เอาเป็นแบบไหนเนี่ย หลากสีเลย สนุกตรงนี้เอง นะคะ เอาอีก เอาสีอะไรอีกคะ เอาสี สีอะไรเนี่ยลูก เดี๋ยวดูสิ เปิดออกมาสีอะไรนะเนี่ย อ๋อ เป็นสีเขียวอ่อนๆ พอยังค่ะ อู้ โรยเต็มหน้าเลย ตอนนี้จำได้ไหมคะว่ากระรอกหนุ่มหรือพ่อกระรอกได้ไปเด็ด ลูกเบอร์รี่สีแดง เอามาแต่งหน้าไอศครีมโดยการทากาวด้านหลังแปะลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอให้สมาชิกทุกครอบครัวนะคะ ได้รับประทานไอศครีมที่ทำเองอย่างอร็ดอร่อยและขอให้มีความสุขทุกวันยิ้มทุกวันด้วยค่ะ
เวทีเด็กดี
วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่องไดโนเสาร์น้อยถูกกิน วันหนึ่งแม่ไดโนเสาร์น้อยนอนหลับลูกไดโนเสาร์น้อยหนีแม่ ไปเที่ยวแล้วก็นอนหลับ ไปถึงเช้าแล้วก็ไดโนเสาร์น้อยก็เดินทางต่อผ่านป่าเห็นไดโนเสาร์ตัวอื่นๆเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วไดโนเสาร์น้อยก็ เจอไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งแล้วไดโนเสาร์น้อยถามว่าเจ้าหิวไหมไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งก็บอกว่าหิวจะหิวไดโนเสาร์น้อยก็เลย เด็ด องุ่นกับสตรอเบอรี่ให้ไดโนเสาร์ตัวนั้นกินและไดโนเสาร์น้อยก็เดินทางต่อ แล้วไปเจอไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งกำลังร้องไห้ แล้วไดโนเสาร์น้อยถามว่า เจ้าร้องไห้ทำไม ไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งก็ถามไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งก็บอกว่าฉันถูกรังแก แม่ไดโนเสาร์ของฉันน่ะ ให้เฝ้าไข่ไว้ ไดโนเสาร์กินเนื้อมันขโมยไข่ของฉันไปไดโนเสาร์น้อยก็เลยบอกว่าฉันจะช่วยเธอนะ ไดโนเสาร์น้อยก็เลยเดินไปช่วย เห็นไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งกำลังจะจิกไข่กินไดโนเสาร์น้อยก็เลยรีบยกไข่ขึ้น แล้วไดโนเสาร์น้อยก็เลยบอกว่าเจ้าขโมยไข่ของคนอื่นมาทำไมคนอื่นเขาเดือดร้อน ไดโนเสาร์กินเนื้อก็เลยบอกว่า ไข่ใบนี้เป็นไข่ฟองสุดท้ายแล้วเพื่อนๆของฉันเอาไข่ ฟองทุกฟองไปกันหมดเหลือแต่ไข่ฟองนี้แหละขอกินหน่อยไดโนเสาร์น้อยก็เลยบอกว่าไม่ได้ถ้าอย่างนั้นคนอื่นเขาก็เดือดร้อนไปตั้งหลายวันนะสิ ไดโนเสาร์กินเนื้อก็เลยรู้สึกโกรธก็เลยจับไดโนเสาร์น้อยกิน
จิตรกรจิ๋ว
ไดโนเสาร์นะครับเป็นไดโนเสาร์ตัวน้อยๆนะครับเห็นหลายตัวหลายสีเลยทีเดียวเพื่อนเราก็มาเล่าเรื่องเล่าราวให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงเรื่องราวที่ผ่านมานะครับว่าไดโนเสาร์เขาทำอะไรกันบ้างเขาต่อสู้กันยังไงนะครับเพื่อความอยู่รอดในยุคของจูราสสิกพาร์คนั่นเองนะครับเอาละครับเด็กๆคนไหนเคยเห็นไดโนเสาร์ตัวจริงบ้างเอ่ยคงไม่มีนะครับเพราะว่าสูญพันธุ์ไปนานแล้วมักจะเห็นในทีวีหรือว่าในภาพยนตร์สารคดีเท่านั้นนะครับเพราะว่าเขาใช้คอมพิวเตอร์สร้างขึ้นมาเอาละครับมาดูไดโนเสาร์น้อยของน้าป๋อกำลังจะเกิดออกมาจากไข่ถ้าเกิดว่าสนใจแล้วก็หยิบดินสอมานะครับน้าป๋อจะวาดไดโนเสาร์ตัวน้อยครับ เอาละครับน้าป๋อเริ่มจากส่วนนี้นะครับ โค้งๆดูแล้วงงไหมเอ่ย เป็นเปลือกไข่นะครับเป็นเปลือกไข่ของไดโนเสาร์น้อยตัวนี้แล้วก็น้าป๋อใส่ หัวขึ้นไป ถึงปาก ใส่ปากยิ้มเข้าไปหน่อยนะครับ ใส่ตา กลมๆลงน้ำหนักลงไป ใส่ขา กำลังนอนหงายท้องนะครับขาก็เลยชี้ฟ้าขึ้นข้างบนแบบนี้ อ่า นอนชี้ฟ้าเลย ใส่คอ ลำตัว แล้วก็หาง ชี้ฟ้าเหมือนกันนะครับหางชี้โดชี้เด่ขึ้นข้างบนเลยทีเดียวเอาละครับทีนี้นะป๋อจะเริ่มจากสีของตาก่อน เหมือนเดิมนะป๋อใส่สีเหลืองอ่อนๆลงไปนะครับเพื่อความสดใส และตามด้วยสี ของลำตัวไล่จากหัวลงมาเลย เป็นสีเขียวนะครับเขียวปีกันไปเลย นะครับ สีเขียวเหมือนกบเคโลเรานี่แหละครับ อ่าระบายให้ทั่วเลยสีเขียว ลงมาถึง ตัวลงมาถึงลำตัวแล้ว ขาของเขานะครับ นะป๋อก็ระบายสีเขียวหมดเลย อ่าลำตัว เว้นพุงไว้หน่อยนึงขาวๆนะครับ ปล่อยพุงขาวๆไว้ ขาอีกข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ ลำตัวที่เหลือและปลายหาง อ่าระบายขึ้นไปเลย สุดจนถึงปลายหางเลยทีเดียว เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะป๋อก็จะลง สีของเปลือกไข่แล้วทีนี้ อ่าเปลือกไข่นะป๋อใช้สี ที่อมส้มนิดๆนะครับเป็นสีของเปลือกไข่นั่นแหละแต่ว่าอมส้มนิดๆ ระบายให้ทั่วเลยนะครับตรงนี้ระบายให้ทั่วเลย อันนี้เราเป็นสีปูพื้นไปก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราจะใส่ลวดลายเราก็มาเพิ่มเติมที่หลังได้นะครับ นะป๋อก็ระบายสีพื้นของเปลือกไข่ทั่วเลย อ่าทั่วเลย เรียบร้อยแล้วนะป๋อก็ จะมาวงพื้นที่อ่าใส่ลายลงไป แน่มีลายด้วย เปลือกไข่ไดโนเสาร์นะครับนะป๋อก็เขียนลายลงไป แล้วก็ลงอีกสีหนึ่งลงไปนะครับ ลงเป็นน้ำหนักลงไปเลย เอาละครับเปลือกไข่ไดโนเสาร์ก็มีลายเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วครับไดโนเสาร์ของน้าป๋อตัวเขียวเลยนะครับกำลังนอนเล่นอยู่ในเปลือกไข่ของตัวเองนั่นเองนะครับเกิดออกมาแล้วก็ยังไม่รู้จะไปไหนก็เลยนอนเล่นอยู่แบบนั้นนะครับไดโนเสาร์ของเด็กๆแล้วครับเราวาดเสร็จกันหรือยังเอ่ยสีอะไรนะครับบางตัวอาจจะเป็นสีแดงสีน้ำตาลสีฟ้าสีเขียวสีอะไรก็ได้นะครับเป็นการ์ตูนเราก็ใส่จินตนาการของเราลงไปนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะส่งมาดูนะครับส่งมาให้น้าป๋อดูว่าไดโนเสาร์หน้าตาเป็นแบบไหนแล้วก็ส่งมานะครับรายการบ้านเด็กดีรออยู่ครับ
ที่นี่บ้านเด็กดีค่ะ
น้อง หัวกับซีเมนต์ถึงตายอะใส่หมวกไปเถอะ ปลอดภัย
กระรอกน้อยเด็กดี
ยิ้ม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 พบกันทุกวันเรายิ้ม ยิ้มหน่อยสิจ๊ะ ยิ้ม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 พบกันทุกวันเรายิ้ม ยิ้มหวาน ยิ้มแย้มแจ่มใสเราเริ่มวันใหม่ทักทายด้วยรอยยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใสเราภาคภูมิใจเมืองไทย เมืองยิ้ม
สวัสดีค่ะคุณครูพรจันทร์กระรอกน้อยรดน้ำให้คุณครูแล้วค่ะ
โอ้ยคนเก่งที่สุดเลยไหนขอดูสิกระบวยรดน้ำของกระรอกก็สวยจริงๆนะคะ
ค่ะ
อืมถ้าเด็กๆนะคะอยากจะรักต้นไม้เลี้ยงต้นไม้ก็ต้องรู้จักดูแลนะคะให้น้ำทุกวันเลย
ค่ะคุณคร
คอยรดนู้ำแต่ว่าต้นไม้บางอย่างนะคะเขาไม่ชอบน้ำมากอย่างเช่นต้นอะไรคะ
กระบองเพชรค่ะ
กระบองเพชรนะคะหลายหลายวัน สามสี่ วันก็ค่อยให้น้ำทีหนึ่งเวลาเขาออกดอกแล้วสวยมากๆเลย
กระรอกน้อยชอบดูดอกไม้สีสวยค่ะ
ค่ะ เราชวนเพื่อนๆนะคะไปเดินชมดอกไม้ที่สวนบ้านเด็กดีกันค่ะ
ค่ะคุณครูพรจันทร์
เพลง ดอกไม้ยิ้ม ดอกไม้คล้ายคน เคล้าเคล้าปะปนกัน ขนาดกลีบกลิ่นสีสันสดสวยตามแบบของตน ต่างชื่อ ต่างชนิด ต่างสี ต่างมีความดีเหมือนคน รวมรวมเคล้าคละปะปน ทำให้โลกนี้สวยงาม
ดอกไม้ยิ้มหวานหวานกันแล้ว แล้วเด็กๆล่ะคะยิ้มหวานหรือยัง
กระรอกน้อยยิ้มหวานแล้วค่ะ และเพื่อนๆล่ะคะ คุณครูขอกระจกวิเศษเลยค่ะ
ใช่ อยากดูเด็กๆแล้วค่ะ ขอกระจกวิเศษ อื้อหือ เด็กยิ้มเยอะแยะเลย ครูเห็นน้องใหม่ อิ่ว โมเม ติว เมี่ยง ปี ริน ยอด นิด แล้วก็ตุ๊กค่ะ
อุ๊ย กระจกวิเศษหายไปแล้วค่ะ
โอ้ ไม่เป็นไรนะคะ เด็กยิ้มหวานทุกคนครูเห็นหมดแล้วค่ะ แต่ขออดใจรอคราวหน้าจะมาขานชื่อกันใหม่นะคะ เพราะตอนนี้จะเป็นช่วงของจดหมายพิเศษฉบับหนึ่งค่ะ คุณครูมนทิชาศรีสงคราม โรงเรียนตันติวัฒน์ จังหวัดนครศรีธรรมราช เขียนเล่ามาว่า บิวตี้เป็นเด็กดี มีนิสัยร่าเริง แจ่มใส พูดจาไพเราะ มีน้ำใจชอบช่วยเหลือเพื่อนๆและคุณครู เช่น ช่วยคุณครูถือของ ช่วยสอนการบ้านให้เพื่อนๆ มีความกล้าแสดงออก และมีความเป็นผู้นำสูง ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้เป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นป หนึ่ง เข้าประกวดขวัญใจตันติวัฒน์ และได้รับรางวัลชนะเลิศ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับคัดเลือกเป็นสารวัตรตัวน้อย เพื่อช่วยคุณครูดูแลเพื่อนๆในเรื่องราวต่างๆ เมื่อเพื่อนไม่สบาย บิวตี้ก็จะช่วยคุณครูดูแลเพื่อนๆเป็นอย่างดี ที่สำคัญ บิวตี้เป็นเด็กที่ขยัน และมีความรับผิดชอบ ทุกวันหลังเลิกเรียน บิวตี้จะไปช่วยคุณแม่ขายของที่สวนสาธารณะข้างบ้านเป็นประจำ นอกจากนี้ บิวตี้ยังมีความสามารถพิเศษหลายอย่าง เช่นการรำไทย การว่ายน้ำ ทำได้ดีทีเดียว จนคุณครูคัดเลือกให้เป็นตัวอย่าง เพื่อนๆทั้งชั้นก็จะดีใจกันนะคะ บิวตี้จะภาคภูมิใจมาก บิวตี้มีความสุขที่ได้ช่วยเหลือคนอื่น เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เป็นลูกศิษย์ที่ดีของคุณครูเสมอมา รายการบ้านเด็กดีขอยกย่อง เด็กหญิงณัฐนิชา วังบุญคง เป็นเด็กดีตัวอย่าง
พี่บิวตี้เก่งจังเลยค่ะ
ครูขอแสดงความยินดีกับณัฐนิชานะคะ แล้วทางรายการก็จะส่งเกียรติบัตรเชิดชูความดีไปให้ ขอให้รักษาความดีตลอดไปค่ะ ถ้าโรงเรียนใดมีเด็กดีเป็นพิเศษนะคะ หรือมีกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ เป็นกลุ่ม อยากจะให้ทางรายการเผยแพร่แล้ว ก็ช่วยเขียนจดหมายมาได้เลยค่ะ
รายการบ้านเด็กดี ตู้ปอนอหนึ่งสองสามหก ปนฝ นานา กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง หรืออีเมล address บ้านเด็กดี at yahoo dot com
ของฝากเด็กดีวันนี้
งานใหญ่ถ้าช่วยกัน เสร็จเร็วพลัน สมดั่งใจ
เสียดายหมดเวลาแล้วนะคะ คงจะต้องจากกันเพียงเท่านี้ ขอให้เด็กๆทุกคนรักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ ให้เป็นเด็กดีว่านอนสอนง่าย และอยู่เย็นเป็นสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอลาแล้ว เพื่อนจ้า ขอลาก่อน ถึงเวลา หนูจะนอนพักผ่อนแล้วนะ
กลีบดอกไม้หุบลงแล้วนะแก้วตา เราจงมาไหว้พระสวดมนต์กัน ขอพรให้ปู่ย่าอีตายาย พ่อและแม่สุขสบายอายุมั่น อีกคุณครูและพี่น้องปองผูกพัน เฝ้ารอวันพบกันใหม่ในบ้านเด็กดี